รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มกระแสไฟฟ้าท่าประจำกลุ่มกระแสไฟฟ้า วันนี้พวกเราจะมาทำการทดลองในเรื่องลื่นไถลเลื่อนไหล ในรายวิชาฟิสิกส์สอนโดยคุณครูสุนัญญาโคตพัฒน์ สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ สวัสดีค่ะ นางสาวพัชราพรมิยชาติค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศินาพรพานสมภพค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายเดชศรีมาครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรณภาวรรณสา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุริพรเมนีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุปานีชัยบัณฑิต
สวัสดีครับ ผมนายภัทรพลจินกระโทกครับ
ขั้นตอนที่หนึ่งวัสดุและอุปกรณ์ หนึ่งกรรไกร สองหลอด สามแก้วเปล่า สี่น้ำเปล่า วิธีดำเนินการทดลอง หนึ่ง ใช้กรรไกรตัดหลอดออกบางส่วน รอยตัดนี้ควรจะอยู่ห่างจากด้านใดด้านหนึ่งประมาณ สอง นิ้วค่ะ
ค่ะ เมื่อตัดหลอดแล้วเราจะพับหลอดให้อยู่ในแนวตั้งฉากในลักษณะนี้ค่ะ
สอง เติมน้ำสามในสี่ของแก้ว จุ่มหลอดส่วนที่ยาวกว่าลงในแก้ว ใช้ปากปากอมปลายหลอด แล้วเป่าลมเข้าไปในหลอด สาม เมื่อเราสามารถทำให้หลอดเกิดเสียงได้แล้ว เราลองยกหลอดขึ้นลง เสียงจะเป็นอย่างไร
คำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ การที่เราเป่าลมเข้าไปในหลอดด้านสั้น เป็นการสร้างลำอากาศพ่นออกมา เมื่อลำอากาศนี้วิ่งผ่านหลอดส่วนที่ยาวกว่า อากาศที่อยู่ในหลอดด้านล่างก็จะเกิดการสั่น และการสั่นของท่ออากาศนี้ก็จะให้เสียงดังวี้ดออกมาเบาๆอย่างสม่ำเสมอ เมื่อหลอดถูกจุ่มลงลึกกว่าเดิม น้ำก็จะเข้ามาแทนที่อากาศในหลอด ท่ออากาศที่สั่นของเราจึงสั้นลง และทำให้ระดับเสียงสูงขึ้น เมื่อหลอดถูกยกขึ้น น้ำในหลอดก็จะลดลง ลำอากาศของเราก็จะยาวขึ้น ก็เลยทำให้เสียงมีระดับเสียงต่ำลงนั่นเอง
独自在山坡，高处未算高。命运在冷笑，暗示前无路。浮云由身边发出警告，我高视阔步。须知此山头猛虎满布，胆小非英雄，决不愿停步。